ที่เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกโดยที่ ยังไม่ต้องไปมี ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานใดๆยังไม่ต้องมีสมาธิใดๆตรงนี้เป็นสมาธิที่พุทธเจ้าเรียกว่าสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถ้าอริยสาวกผู้ใดเนี่ย เห็นอย่างเนี้ยรู้อย่างนี้เนี่ย อริยสาวกผู้นั้นเนี่ยชื่อว่าเป็นผู้ที่กำหนดรู้เราทำแค่นี้เราก็เห็นการเกิดดับของ นาม และรูป เห็นการเกิดขึ้นของนามธรรมเห็นการดับไปของนามธรรม นามธรรมก็จะมีเวทนา ซึ่งมีสามอาการคือ สุขทุกข์เฉยๆมีสัญญา คือความจำได้หมายรู้ มีสังขาร คือความปรุงแต่ง เนี่ยสามตัวเนี้ยเป็นที่ตั้งของวิญญาณ ซึ่งเมื่อมีการรับรู้เกิดขึ้นนั่นคือการเกิดขึ้นของความเพลิน และคือการเกิดขึ้นของนามธรรม เมื่อนามเกิดแล้วเราเพลินไปสักพักหนึ่ง แล้วเราละความเพลิน ความคิดหายไป มันก็คือการดับไปของนามธรรมการดับไปของนามธรรม ก็คือการดับไปของตัวนาม ถ้าเรามองย้อนหลังไปจนถึง ขณะนั้นเนี่ยมันก็คือ การมีขึ้นของนามธรรมและการดับไปของนามธรรม เนี่ยเราก็จะเห็น นามเกิดดับอยู่ตลอด เมื่อเราดึงกลับมาที่ลมหายใจซึ่งเป็นรูปเป็นกายหนึ่งในกายทั้งหลายเป็นรูป เราจะเห็น รูป มีขึ้นหรือลมหายใจมีขึ้น นั่นก็คือการเกิดขึ้นของรูป ตั้งอยู่สักพักหนึ่ง จิตจางคลายดับไปอีก ลมหายใจที่เราเคยรู้ก็จะ ดับไปหมดไป นั่นก็คือการดับไปของรูป มีการเกิดขึ้นของรูปมีการดับไปของรูปก็แสดงว่ารูปเป็น อนัตตามีตัวตนชั่วคราว เมื่อการรู้ลมหายใจเข้าออกดับไปครั้งหนึ่ง เดี๋ยวมันจะเกิดใหม่อีกละ จิตก็จะเกิดใหม่ จิตที่เกิดใหม่ ต้องเริ่มจากมโนก่อนแล้วเป็นวิญญาณ แล้วพัฒนาเป็นจิต ก็จะไปรับรู้นามธรรมใหม่ต่อไป นามธรรมที่รู้ต่อไป จะเป็นไปตามนิสัยของ สัตตนังผู้นั้น ซึ่งเป็นได้ทั้ง คิด อกุศลสามอย่างกามพยาบาทเบียดเบียน หรือคิดกุศลสามอย่างหลีกออกจากกามหลีกออกจากพยาบาทหลีกออกจากเบียดเบียน ก็คิดได้ทั้งสองกลุ่มอยู่ที่ นิสัยของสัตตนังผู้นั้นเนี่ย จะเป็นผู้ที่มี กุศลมูลมีกำลังหรือ อกุศลมูลมีกำลัง หลุดไปตามนิสัยที่ตนเอง คุ้นเคยเคยชิน ไปสร้างนามธรรมใหม่อีกแล้ว นามเกิด เพลินไปสักพักหนึ่ง รู้ตัว รีบละ นามดับ ละแล้วระลึกได้กลับมาที่ลม รูปเกิด รู้อยู่กับลมสักพักหนึ่ง หลุดไปอีก นะรูปดับ นามเกิดอีกแล้ว เพลินไปกับนามสักพักหนึ่งรีบละนันทิ นามดับ กลับมารูปอีกแล้วรูปเกิด มันจะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆดังนั้นถ้าเรามองภาพรวมก็คือนามและรูป เวทนาสัญญาสังขารมองเป็นนาม ลมหายใจมองเป็นรูป เพราะเป็นส่วนหนึ่งของรูปเป็นกายหนึ่งในกายทั้งหลาย ดังนั้นเวลาเราทำอย่างนี้เราเจริญอานาปานสติอย่างนี้เราก็จะเห็น นามรูปเกิดดับตลอดเวลา การเห็นนามรูปเกิดดับก็คือเห็นวิญญาณเกิดดับเพราะวิญญาณกับนามรูปอยู่ด้วยกัน นามหรือรูป จะปรากฏขึ้นมาได้ก็ต้องมีการตั้งอาศัยของวิญญาณในนามหรือรูปนั้น ดังนั้นสองสิ่งสองธรรมชาตินั้น อยู่ด้วยกัน นะทำงานอยู่ด้วยกัน มีนามรูปก็ต้องมีวิญญาณมีวิญญาณก็ต้องมีนามรูป ผู้ใดจะบัญญัติซึ่งการมาการไปการจุติการอุบัติ ความเจริญความงอกงามไพบูลย์ของวิญญาณ โดยปราศจากขันธ์ทั้งสี่คือนามรูปเนี่ย เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นมันอาศัยกันอยู่ วิญญาณอาศัยนามรูปนามรูปอาศัยวิญญาณ อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นมีขึ้น อันนี้แหละที่เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกโดยที่ ยังไม่ต้องไปมี ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานใดๆยังไม่ต้องมีสมาธิใดๆตรงนี้เป็นสมาธิที่พุทธเจ้าเรียกว่าสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ เป็นสมาธิอยู่แล้ว เป็นสมาธิอันเป็นอริยะ อริยะคือเราเห็นการเกิดและการดับไปพร้อมๆกัน การเห็นการเกิดดับด้วยปัญญา เพียงเท่านี้เพียงพอ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถ้าอริยสาวกผู้ใดเนี่ย เห็นอย่างเนี้ยรู้อย่างนี้เนี่ย อริยสาวกผู้นั้นเนี่ยชื่อว่าเป็นผู้ที่กำหนดรู้การเกิดดับ ของนามรูปได้ กำหนดรู้การเกิดดับของวิญญาณได้ อริยสาวกผู้ใดเนี่ยทำได้อย่างนี้พระองค์ก็ตอบว่า จะไม่มีสิ่งใดที่อริยสาวกผู้นั้นจะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ เธอทำแค่นี้แหละ ดังนั้นจริงๆพระอัญญาโกณฑัญญะสามารถที่จะทำแค่นี้ จนทั้งหลุดพ้นได้เลย และเมื่อพระเจ้าแสดงธรรมครั้งที่สองแสดงธรรมในเรื่องของการเห็น อนัตตา แสดงธรรมให้เข้าใจในเรื่องของความเป็นอนัตตา เห็นไหม พระอัญญาโกณฑัญญะเห็นว่าสิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับ เห็นเกิดเห็นดับ การเห็นเกิดดับเนี่ยกำลังจะนำไปสู่การเข้าใจเรื่องอนัตตา ดังนั้นเมื่อ ภิกขุอัญญาโกณฑัญญะทำตรงนี้มากเจริญมาก พอพระเจ้ามาแสดงธรรมเรื่องอนัตตาซ้ำ ท่านก็สามารถหลุดพ้นเป็นอรหันต์ได้เลย